สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับข่าวภาคค่ำช่อง เจ็ด เอช ดี ช่วงนี้ขอเชิญรับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่สอง เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบสามนาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารกิติยาคารมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่สองโดยวันนี้มีบัณฑิตจากคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีวิทยาลัยโลกคดีศึกษาคณะแพทยศาสตร์คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการผังเมืองคณะศิลปศาสตร์คณะทันตแพทยศาสตร์คณะเภสัชศาสตร์วิทยาลัยพัฒนศาสตร์ป่วยอึ้งภากรวิทยาลัยนวัตกรรมคณะวิศวกรรมศาสตร์วิทยาลัยนานาชาติปรีดีพนมยงค์สถาบันเทคโนโลยีนานาชาติสิรินธรและคณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชนเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวมทั้งสิ้น สองพันเก้าร้อยห้าสิบหก คน มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มุ่งขยายความสัมพันธ์และความร่วมมือกับสถาบันการศึกษาชั้นนำในต่างประเทศอย่างต่อเนื่องเพื่อยกระดับมหาวิทยาลัยสู่ความเป็นนานาชาติและก้าวสู่การเป็น Comprehensive University ที่สมบูรณ์แบบโดยความร่วมมือจากครอบคลุมทั้งการแลกเปลี่ยนนักศึกษาและคณาจารย์การถ่ายทอดและพัฒนาองค์ความรู้ตลอดจนการร่วมพัฒนาหลักสูตรปริญญาคู่กับสถาบันพันธมิตรในระดับภูมิภาคและระดับโลกเพื่อสร้างโอกาสการเรียนรู้ที่หลากหลายและเสริมศักยภาพผู้เรียนให้สามารถแข่งขันในเวทีนานาชาติได้อย่างเข้มแข็ง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ขยายความร่วมมือด้านการศึกษาไปยังมหาวิทยาลัยชั้นนำในประเทศญี่ปุ่นรวมถึงการเข้าร่วมเวทีปักกิ่งฟอรัม สองพันยี่สิบห้า เพื่อแลกเปลี่ยนมุมมองเสริมสร้างเครือข่ายและพัฒนาความร่วมมือทางวิชาการกับมหาวิทยาลัยชั้นนำในภูมิภาคเอเชียและนานาชาติมีการจัดทำความร่วมมือแบบทวิภาคี และเตรียมต่อยอดการหารือความร่วมมือในสาขาสำคัญ โดยเฉพาะด้านวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ และนวัตกรรมแห่งอนาคต สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ได้เตรียมมุ่งขยายความสัมพันธ์กับประเทศหลัก โดยเฉพาะสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งมีความก้าวหน้าด้านปัญญาประดิษฐ์และเทคโนโลยีขั้นสูง เพื่อสร้างโอกาสความร่วมมือด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีในอนาคต รวมถึงการเพิ่มสัดส่วนนักศึกษาจีนที่เข้ามาศึกษาในประเทศไทย ตลอดจนการขยายความร่วมมือกับประเทศอินโดนีเซีย เพื่อเสริมความแข็งแกร่งของเครือข่ายการศึกษาในภูมิภาคอาเซียนอย่างยั่งยืน ปัจจุบันมหาวิทยาลัยมีการลงนาม เอ็ม โอ ยู กับสถาบันการศึกษาในต่างประเทศ ทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ฉบับ ซึ่งสะท้อนถึงบทบาทของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ในฐานะศูนย์กลางการศึกษาและความร่วมมือระดับนานาชาติ
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เวลา เจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีวันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยมีหม่อมเจ้าศรีสว่างวงศ์ยุคลทรงร่วมบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพด้วยในการนี้ทรงประเคนภัตตาหารเช้าแด่พระพิธีธรรมที่สวดพระอภิธรรมพระบรมศพซึ่งเป็นพระพิธีธรรมจากวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์และวัดราชสิทธารามทั้งนี้ในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมประจำทั้งกลางวันและกลางคืนรับพระราชทานฉันเช้าวันละแปดรูปรับพระราชทานฉันเพลวันละแปดรูปและประโคมย่ำยามกำหนดหนึ่งร้อยวัน
พระราชวงศ์และองคมนตรีเป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ค่ำวันนี้หม่อมเจ้าศรีสว่างวงศ์ยุคลเสด็จไปทรงเป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศลพระพิธีธรรมสวดพระพิธรรมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังโดยเป็นพระพิธีธรรมจากวัดระฆังโฆสิตารามและวัดสระเกศในการสวดพระพิธรรมพระบรมศพใช้บทพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์บทพระอภิธรรมใหม่และบทพระอภิธรรมมัสสังคหะสำหรับพระอภิธรรมมัสสังคหะเป็นผลงานของพระอนุรุทธาจารย์ประมวลเนื้อความในพระอภิธรรมปิฎกมากล่าวไว้โดยย่อแบ่งเป็นเก้าปริเฉทเพื่อให้ง่ายต่อการศึกษา เวลา สิบนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีนายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีเป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการถวายภัตตาหารเพลแด่พระพิธีธรรมที่สวดพระอภิธรรมพระบรมศพพระอภิธรรมเรียกให้เต็มว่าพระอภิธรรมปิฎกเป็นหนึ่งในสามแห่งพระไตรปิฎกซึ่งพระไตรปิฎกมีเนื้อความทั้งหมด แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์แบ่งเป็นพระวินัยปิฎก สองหมื่นหนึ่งพัน พระธรรมขันธ์พระสุตตันตปิฎก สองหมื่นหนึ่งพัน พระธรรมขันธ์และพระอภิธรรมปิฎก สี่หมื่นสองพัน พระธรรมขันธ์ส่วนเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีเป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยเป็นพระพิธีธรรมจากวัดประยุรวงศาวาสประจำเตรงสวดที่หนึ่งสวดบทพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์บทพระอภิธรรมใหม่และบทพระอภิธรรมมสังคหะในทำนองเลื่อนและพระพิธีธรรมจากวัดจักรวรรดิราชาวาสประจำเตรงสวดที่สองสวดบทพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์และบทพระอภิธรรมมสังคหะในทำนองกะทำนองเลื่อนทำนองสรพัญญะและคุทราชเหยียบกรวดทั้งนี้จะมีพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลสัตมวานหนึ่งร้อยวันในวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด มกราคมและวันอาทิตย์ที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตลอดวันนี้ณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังมีประชาชนและคณะบุคคลจากจังหวัดต่างๆเดินทางไปกราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงอาทิประชาชนจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนครสวรรค์นนทบุรีและนราธิวาสรวมทั้งโรงเรียนก้างปลาวิทยาคมจังหวัดนครศรีธรรมราชสำนักงานเทศบาลตำบลไผ่จังหวัดกาฬสินธุ์เทศบาลตำบลหลวงใต้จังหวัดลำปางศิษยานุศิษย์พระราชวชิรธรรมโสพลหลวงปู่ศิลาสิริจันโทและกรมควบคุมมลพิษทั้งนี้วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สำนักพระราชวังแจ้งการเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกา จุดคัดกรองในอุโมงค์ทางเดินลอดถนนหน้าพระลานปิดเวลา สิบสามนาฬิกา เนื่องจากมีพิธีพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปวางพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะพระบรมราชานุสรณ์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่จังหวัดสุพรรณบุรี เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปวางพุ่มดอกไม้ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและจุดธูปเทียนถวายราชสักการะสมเด็จพระนเรศวรมหาราชณพระบรมราชานุสรณ์อำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีเนื่องในวันกองทัพไทยเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณและเทิดพระเกียรติในความกล้าหาญเสียสละเพื่อความเป็นเอกราชของชาติไทย โดยกองทัพไทยได้ถือเอาวันที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงกระทำยุทธหัตถีจนมีชัยชนะต่อข้าศึกซึ่งตรงกับวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า เป็นวันกองทัพไทย